นะครับ วันที่19นะมื้อนี้ครับวันที่19 ที่19กันยานะครับ พามาชมเจ้าภูพานครับเป็นลูกของปังแปดริ้ว กับแม่ ลูกเงินอุทัยนะครับตัวนี้เป็นลูกเกิดนะครับเป็นควายลูกคอกของพี่วินะครับปังแปดริ้วครับ ซื้อมาตั้งแต่อายุ11 เดือนครับตอนนี้มาอยู่นี่กับปีกว่า เกิดวันที่14 ธันวาครับ14 ธันวาจะเต็ม3 ปีครับ เต็ม3 ขวบพอดีตอนนี้ฟันทั้งคู่ครับ รอความสมบูรณ์นิดนึงครับเพราะว่าเขาเลี้ยงธรรมชาติบ่ค่อยได้ขุนปานใด กำลังให้กินอาหารนะครับ บ่ได้เน้นประกวดคือเพิ่นก็เลยบ่อ้วนปานใดครับกิน ตามกระเยิ้มครับ เชื่องขนาดเลยครับเชื่องอายุ กำลังพอดีครับกำลังขุนอายุส่ำนี้นะครับแล้วก็ ถือว่าเชื่องนะครับ ยามผสมก็ ง่ายครับเอาตัวเมียมาใส่กับบ่ดื้อครับ เชื่องมากครับ ช่วงนี้ก็ หน้าฝนเนาะครับเนาะก็ยังกักโรคอยู่ครับพี่น้อง ขออภัยพี่น้องนะครับอาจจะบ่ได้ต้อนรับปานใดนะครับอาจจะบ่ได้สะดวกในการต้อนรับปานใดนะครับช่วงโรคระบาดนะครับหลายพื้นที่ก็ยังมีนะครับ เฮาก็ บ่ทันสะดวกปานใดนะครับในการเยี่ยมชมช่วงหน้าฝนเบิดพุ่นละครับ สู่ฤดูหนาว ก็คงจะนำออกไปสู่สนามให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ตอนนี้ซุ่มไว้ก่อนนะครับถึงมาแล้วก็อยากอายพี่น้องบ่ทันสมบูรณ์ปานใด เพิ่นสิว่าโอ้ยควายส่ำนี้ก็มาให้กันเบิ่งเนาะจ่อยๆเพิ่นสิว่า นะครับ ตอนนี้ความสมบูรณ์กำลังมาครับอายุกำลังดี อย่าง3 ปี